สวัสดีครับผมประยุทธสาริมานนะครับ วันนี้ผมอยากจะพูดถึงเกี่ยวกับความสำคัญของการนมัสการ การนมัสการนั้นมีความสำคัญเพราะว่าพระเจ้าตั้งไว้ เพื่อพระเจ้าจะสามารถสามัคคีธรรมกับมนุษย์ได้ เพื่อพระเจ้าจะสามารถอยู่กับมนุษย์ได้ ดังนั้นการนมัสการเป็นวิธี ที่มาจากพระเจ้าพระเจ้าเป็นผู้เริ่มต้นแผนงานนี้เพื่อพระองค์จะสามารถได้อยู่กับชุมชนของพระองค์ได้อยู่กับคนของพระองค์ได้ดังนั้นความสำคัญของการนมัสการจึงเป็นสิ่งที่ คริสเตียนทุกคนต้องตระหนักความจริงในแง่นี้ว่าเราไม่สามารถจะละเลยเรื่องของการนมัสการได้เราจำเป็นจะต้องนมัสการพระเจ้าคนที่เป็นคริสเตียนคือคนที่นมัสการพระเยซูคริสต์คนที่นมัสการพระเจ้าดังนั้นเองผมอยากจะให้ความสำคัญของการนมัสการดังต่อไปนี้ครับประการที่1นะครับการนมัสการเป็นสิ่งที่พระเจ้าตั้งไว้เพื่อมนุษย์จะสามารถสามัคคีธรรมกับพระเจ้าได้ นี่คือสิ่งที่ เราต้องตระหนักความจริงทุกครั้งที่เรามานมัสการพระเจ้าไม่ว่าจะเป็นที่บ้านหรือในคริสตจักรหรือที่ใดๆก็ตามเรากำลังเข้ามาร่วมในการสามัคคีธรรมกับพระองค์เรามาถึงพระพลาแห่งที่ประทับของพระเจ้ามาถึงพระที่นั่งของพระเจ้าเพราะว่า สิ่งนี้จะเกิดขึ้นเมื่อเรานมัสการพระเจ้าพระเจ้าอยากจะอยู่ใกล้เราการนมัสการพระเจ้าทำให้เราสามารถอยู่ใกล้ชิดพระเจ้าได้พระเจ้าปรารถนาอยากจะเห็นเราอยู่ใกล้กับพระองค์นี่เป็นสิ่งที่เป็นความปรารถนาของพระเจ้าดังนั้นอพยพ 25 ข้อ 8 ได้บอกว่าและให้เขาสร้างสถานนมัสการถวายแก่เรา เพื่อเราจะได้อยู่ท่ามกลางเขา พระเจ้าเป็นผู้กำหนด ความคิดนี้ที่จะร่วมสามัคคีธรรมกับมนุษย์และมนุษย์ต้องทำในส่วนของเขาก็คือการนมัสการพระเจ้านั่นเองดังนั้นเองทุกครั้งที่ เรามานมัสการพระเจ้าให้เราตระหนักความจริงว่าเรากำลังอยู่ใกล้พระเจ้า เราใกล้พระเจ้าพระบิดาของเรามากขึ้นเมื่อเรานมัสการพระองค์ประการที่สองครับความสำคัญของการนมัสการประการที่สองก็คือพระคัมภีร์สั่งให้เรานมัสการพระเจ้า พี่น้องครับพระเจ้าไม่เคยสั่งอะไร ที่เราทำไม่ได้ แล้วพระเจ้าไม่เคยสั่งอะไรที่ไม่เป็นประโยชน์กับเรา การนมัสการเป็นประโยชน์กับเราแน่นอนและเราทำได้พระคัมภีร์จึงสั่งบอกว่าจงถวายพระสิริแก่เราจงถวายพระสิริกับพระเจ้าจงประดับกายด้วยเครื่องบริสุทธิ์นมัสการพระองค์ สดุดีบท 29 ข้อ 2 หรือใน สดุดี 95 ข้อ 6 ข้อ 7 ได้หนุนใจเราบอกว่ามาเถิดให้เรานมัสการให้เรากราบลงให้เราคุกเข่าลงต่อพระเจ้าผู้ทรงพระชนของเรา นะครับพระเจ้าเป็นผู้ ริเริ่มในการนมัสการพระเจ้านี่คือความจริงก็คือพระเจ้าบรรจุสิ่งหนึ่งในชีวิตของเราเสมอคือความปรารถนาที่อยากจะนมัสการพระเจ้าจึงเมื่อเรารู้จักพระเจ้าเราเชื่อวางใจพระเยซูคริสต์ความปรารถนานี้จะอยู่ในชีวิตของเรานี่เป็นสัญชาตญาณของเราในการที่เรารู้จักพระเจ้าคือการที่อยากจะอยู่ใกล้พระเจ้าเมื่อเราเชื่อวางใจพระเยซูคริสต์เราอยากจะอยู่ใกล้พระเยซูคริสต์เมื่อเราเชื่อวางใจพระเจ้าเราอยากจะอยู่ใกล้พระเจ้านี่เป็นสิ่งที่พระเจ้าใส่เข้าไปในชีวิตของเรา ดังนั้นเองเมื่อเรามาหาพระเจ้าเรามาร้องเพลงเพื่อแสดงความใกล้ชิดพระเจ้าแสดงความรักต่อพระเจ้านี่คือความชื่นบานในชีวิตของเรานะครับพระคัมภีร์จึงสั่งเราให้เรานมัสการพระเจ้าสดุดี96ข้อ2สดุดี96ข้อ2บอกว่าจงร้องเพลงถวายพระเจ้า สรรเสริญพระนามของพระองค์จงประกาศความรอดของพระองค์ทุกๆวันหรือสดุดี96ข้อ8ได้บอกว่าจงถวายพระสิริซึ่งควรแก่พระนามของพระองค์แด่พระเจ้าจงนำเครื่องบูชามายังบริเวณพระนิเวศของพระองค์ เรามาหาพระเจ้าเพื่อจะมาแสดงความรักต่อพระเจ้าเพราะว่าพระคัมภีร์สั่งให้เราทำครับ และสิ่งนี้เป็นประโยชน์สำหรับชีวิตของเรานะครับประการที่3การนมัสการเป็นสิ่งที่พระเจ้าจะทรงฟื้นฟูในยุคสุดท้ายนี้ การนมัสการเป็นสิ่งที่พระเจ้าจะทรงฟื้นฟูในยุคสุดท้ายนี่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าที่จะยกการนมัสการขึ้นนี่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าที่จะฟื้นฟูสิ่งเหล่านี้การนมัสการพระเจ้านั้น ย่อยสลายไปหรือว่าเสื่อมไป นานมาแล้วและในยุคสุดท้ายพระเจ้าสัญญาในพระวจนะของพระเจ้าว่าพระองค์จะฟื้นฟูสิ่งเหล่านี้ขึ้น นี่คือยุคของพระเจ้านี่คือเวลาของพระเจ้ากิจการ15ข้อ16บอกว่าภายหลังเราจะกลับมาคือก่อนที่พระองค์จะกลับมา เราจะสร้างพระพลาของดาวิดซึ่งพังลงแล้วขึ้นใหม่ที่ร้างหักพังนั้นเราจะก่อขึ้นอีกและจะตั้งขึ้นใหม่พระพลาดาวิดเป็นพระพลาแห่งการนมัสการพระเจ้าที่เต็มไปด้วยเสียงดนตรีที่เต็มไปด้วยเสรีภาพที่เต็มไปด้วยการแสดงออกเพื่อ พระเจ้าเพราะรักพระเจ้าเพราะรักพระเจ้าของเรา นั่นเองพระเจ้า จะทรงเคลื่อนเข้าไปใน การสิ่งนี้ที่พระองค์ได้สัญญาไว้พระพลาดาวิดมีไว้เพื่อคนจะได้แสวงหาพระเจ้าเพื่อคนจะรู้จักของพระเจ้าดังนั้นหากคริสตจักรได้เชื่อในสิ่งเหล่านี้ที่เป็นพระวจนะของพระเจ้าได้ฟื้นฟูการนมัสการพระเจ้าขึ้นผมเชื่อจริงๆว่าคนจะกลับมาหาพระเจ้า ความรุ่งเรืองในพระพลาแห่งดาวิดสมัยก่อนนั้นเป็นอย่างไรความรุ่งเรืองในพระพลาปัจจุบันก็จะเกิดขึ้นเหมือนกันเพราะว่านี่คือพระวจนะของพระเจ้าที่พระเจ้าสัญญาไว้พระพลาดาวิดเป็นพระพลาแห่งการนมัสการพระเจ้าที่เขาจัดนักดนตรีมีเครื่องดนตรีมากมายหรูหรานะครับล้อมรอบพระพลาของพระเจ้าแล้วร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าตลอด24ชั่วโมงนี่คือช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดในยุคปัจจุบันนี้ที่เราจะเห็นการฟื้นฟูนี้มาถึงคริสตจักรของพระเจ้า คริสตจักรใดก็ตามที่เห็นคุณค่าของสิ่งเหล่านี้และรับสิ่งเหล่านี้คริสตจักรนั้นก็จะอยู่ในน้ำพระทัยของพระเจ้าที่จะจำเริญขึ้น เพราะว่านี่เป็นพระวจนะของพระเจ้านี่เป็นเวลาของพระเจ้าที่การฟื้นฟูในเรื่องการนมัสการจะเกิดขึ้นดังนั้นเองคริสตจักรควรจะให้ความสนใจของสิ่งเหล่านี้เพราะว่า พระเจ้าอยากจะทำสิ่งนี้ในยุคสุดท้ายก็คือฟื้นฟูการนมัสการพระเจ้าขึ้นนะครับเชื่อว่าคริสตจักรของเราจะเป็นคริสตจักรหนึ่งที่เห็นคุณค่าของสิ่งนี้ฟื้นฟูการนมัสการพระเจ้าขึ้นเพราะว่ายุคสุดท้ายก็อยู่ในยุคของเรานี่แหละครับ